ตามด้วยท่านวิวัฒนชัยโหตวชยะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผม นายเกียรติ เหลืองขจรวิทย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคภูมิใจไทยวันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือโครงการพัฒนาแหล่งน้ำของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะที่จัดทำขึ้นมาให้กับอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีซึ่งประชาชนทั้งหกหมู่หกตำบลที่จะได้รับ ผลประโยชน์จากโครงการนี้โครงการนี้ใช้งบลงทุนไปตกประมาณสามร้อยกว่าล้านก่อสร้างเสร็จมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนป่านนี้ยังไม่มีน้ำใช้แล้วก็ไม่รู้ว่าโครงการนี้ทำไปเพื่อประโยชน์อะไรและรออะไรอยู่ก็อยากจะถามรัฐบาลซึ่งราษฎรตำบล หนองผักแว่นตำบลหัวลำตำบลซับจำปาตำบลแก่งผักกูดตำบลท่าหลวงและตำบล ในเขตเทศบาลท่าหลวง ตอนนี้เขารอน้ำใช้อยู่ในช่วงนี้โครงการอยากจะให้ทาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติไปตรวจดูหน่อยว่ามันติดขัดอะไรเพราะใช้งบประมาณไปมากแล้ว แล้วเรื่องที่สองไฟ แสงสว่างหรือไฟ เตือนที่ช่วง อำเภอสาโบดนะตรงสี่แยกอำเภอสาโบดตรงช่วงโรงพยาบาล เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเป็นสี่แยกแล้วก็รถมาด้วยความเร็วรถสัญจรมากแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วมีผู้เจ็บป่วย ผู้เจ็บแล้วก็ล้มตายกันมากอยากจะขอเป็นไฟแดงกับกรมทางหลวง ให้ช่วยจัดการเรื่องนี้หน่อยครับแล้วเรื่องที่สองไอ้เรื่องที่สามอีกเรื่องหนึ่งคือหน่วยงานของ เรื่องถือสิทธิ์การการถือสิทธิ์ครองที่ดินของอำเภอชัยบาดาลอำเภอท่าหลวงและอำเภอลำสนธิทั้งสามอำเภอนี้อยากจะให้ทางรัฐบาลช่วยดูแลนิดนะฮะเพราะว่าคือผ่านมานานแล้วจนป่านนี้ยังมีปัญหาอยู่ครับขอบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านวิวัฒน์ชัย